สวัสดีครับคุณนงครับสวัสดีคุณคิงแล้วก็สวัสดีท่านฟังครับวันนี้ก็ยังดีนะ ผมกลัวว่าตลาดจะหลุดสัก หนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบ แล้วนะวันนี้ตลาดกลับขึ้นมาได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับโอ้เมื่อวานนี้ดูตลาดในยุโรปลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับเป็นเพราะว่าตัวเลข จี ดี พี ของทางสหรัฐอเมริกา พี ดี พี ของทางยุโรปเป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับแล้วก็มีเรื่องอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันนะครับที่ยังไม่ได้สามารถปรับในทิศทางอย่างไรได้นะครับก็ยังเป็นลักษณะทรงๆตัวก็คงจะต้องดูต่อไปครับเหลืออีก วันที่หนึ่งวันที่สี่นะเราก็เข้าสู่หมวดของการที่จะได้ผู้นำโลกคนใหม่ฮะนะสหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูตลาดหุ้นนะเช้านี้เองญี่ปุ่นลงไปหนึ่งร้อยหกสิบครับเกาหลีลงไปสิบแปดนะครับแล้วก็จีน บวกมาสิบสี่ฟิลิปปินส์ลบไปเก้าสิบสองนะครับแล้วก็อินโดนีเซียบวกยี่สิบหกตลาดแกว่งๆนะฮะออสเตรเลียบวกสิบอ่าลบสิบเก้านะครับตลาดก็เป็นลักษณะการแกว่งเอา เอ เอส แอล มองจุดรับสำคัญ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ครับกับหนึ่งสี่สามศูนย์จุดต้าน แน่นอนครับก็ใช้ตัวเลขบวกไปสิบจุดนะครับประมาณหนึ่งสี่ ห้าศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์นะครับตัวหุ้นครับ วันนี้ตัวหุ้นเนี่ย เอ เอส แอล เอาตัว ซี พี เอ เอ็กซ์ ที หุ้นเด่นนะฮะ ซี พี เอ เอ็กซ์ ที เนี่ยแนวโน้มค่อนข้างดีราคาลงมาต่ำฮะสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าตังค์แนวต้านอยู่ที่ระดับสามสิบสี่อ่าสูงสุดสามสิบเจ็ดบาทครับก็จุดรับที่สามสิบสองบาทน่าสนใจครับตัวต่อไป เอ โอ ที เป็นหุ้นเดิม นะครับราคาจุดรับนั้นอยู่ที่ประมาณหกสิบเอ็ดบาทเนี่ยแหละครับหกสิบเอ็ดบาทหกสิบบาทน่าสนใจในขณะนี้แนวต้านหกสิบสามถึงหกสิบสี่บาท บี แอล เอ ครับ จุดรับยี่สิบสี่บาทครับจุดต้านนั้นอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทห้าสิบตังค์ ที ยู หุ้นไม่น่าเล่นนะฮะหุ้นตัวนี้นะครับงาน research ออกมาอาจจะเล่น rebound แต่สิบห้าบาทสิบตังค์ครับเมื่อวานนี้ลงมาอีกสิบตังค์ ขึ้นไปสูงสุดสิบห้าบาทห้าสิบแนวต้านเยอะนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย K-Bank ครับน่าสนใจครับ K-Bank นั้นหลุดลงมาเล่นที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยนะฮะเมื่อวานนี้หลุดต่ำกว่าแบงก์เทพแบงก์เทพยืนหนึ่งร้อยห้าสิบ K-Bank ลงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยจุดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยเป็นจุดรับหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นจุดรับครับแนวต้านตัวบนตัวเดิมฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับหุ้นในรอบสัปดาห์นี้ ซี พี เอ เอ็กซ์ ที ครับทาง เอส แอล ให้ ซี พี เอ เอ็กซ์ ที เป็นลักษณะหุ้นเด่นประจำประจำสัปดาห์นะครับเป็นหุ้นเด่นประจำสัปดาห์สำหรับที่จะไว้สำหรับการลงทุนครับก็ยังถือว่าเป็นลักษณะการแกว่งนะครับใครมีอยู่ พอร์ตยังใช้กลยุทธ์ในความคิดผมพอร์ตยังใช้กลยุทธ์การ แบ่งขายอยู่นะครับไว้รอวันที่ เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเขาอาจบอกว่าไม่จบวันที่หกนะฮะเลือกจบวันที่ห้าแล้วล่ะผลวันที่หกอาจจะยังไม่รู้เพราะว่ามันสูสีกันมากครับคงจะต้องเป็นไพ่ใบสุดท้ายเลยว่า เอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยใครจะได้นะฮะอันนี้อาจจะเป็นแล้วก็เป็นภาระที่หนักหน่วงมากอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเป็นคุณทรัมป์มาเขาบอกว่าจีนเนี่ยจะถูกกากหนักนะฮะสี่เท่าภาษีเพราะนั้นเนี่ยโอ้โหแต่ก็โอเคคน อเมริกาคงจะชื่นชอบนะฮะคุณทรัมป์เองบอกอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ ประเทศใกล้เคียงอย่าส่งสินค้าเข้ามานะเราจะเก็บภาษีหนักอันนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ทางคุณทรัมป์นะฮะก็ลองตามดูครับว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เช้านี้เองเนี่ยหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ พิเทพนะครับก็ไม่ไปไหนฮะ ราคาน้ำมันก็อยู่อย่างเงี้ยไม่สามารถกระดกขึ้นไปถึงระดับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทได้เลยจมอยู่ตรงนี้นะฮะเดลต้าอันนี้เก่งพระเอกนี่เก่งแต่เก่งไปก็ติดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับใน ซี พี เอฟ อ่านี่ลงมาต่ำมากฮะนะราคาเป้าหมายข้างบนเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทนะครับแต่ระดับราคายี่สิบสี่บาทค่อยสนใจนะครับ บี ดี เอส เป็นราคากลางๆฮะยี่สิบแปดบาท ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะฮะถ้ารอยี่สิบเจ็ดบาทลงมายี่สิบหกบาทลงมาน่าสนใจแต่ยี่สิบแปดบาทราคากลางไม่ไปไหนฮะเดี๋ยวรอผมว่ารอคุณทำจบก่อนเอาอีกกราฟฮะหกสิบหกบาทยี่สิบห้าวันนี้ขึ้นมาอีกห้าสิบตังค์ เคแบงก์กลับมาแล้วฮะบวกบาทห้าสิบตังค์ปูนใหญ่ เมื่อคืนนี้ผลการงานปูนใหญ่ออกผลการงานมาแย่มากนะครับแย่มากทำให้ระดับราคาหุ้นเนี่ยน่าจะอ่อนตัวแต่ปูนใหญ่ก็ขึ้นมาสองบาทนะครับแต่ราคาหุ้น สองร้อยเจ็ดบาทนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายกรุงไทยแบงก์กับแบงก์กรุงเทพนะกรุงไทยแบงก์เนี่ยยี่สิบบาทเจ็ดสิบตังค์ยืนทรงทรงตัวครับแล้วแบงก์กรุงเทพนั้น ผมมองได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์บวกห้าสิบตังค์คล้ายกับตัวกสิกรนะ แบงก์กรุงเทพกับกสิกรเนี่ย เลือกพี่ก็เสียดายน้องนะฮะแต่ก็เวลา volume มา กลัวกสิกรจะมี volume มากกว่าตัวแบงก์กรุงเทพแต่เวลาลงราคากสิกรลงมากกว่าแบงก์กรุงเทพครับนะก็ลองตัดสินใจดูครับผมโอเคครับครับ อยากจะให้ผ่านวันที่ห้า หก เจ็ดเนี่ยเร็วเร็วๆเดี๋ยวจะเที่ยวซื้อหุ้น เอ โอ ที โอ้โหลองดูอ่าลองดูหุ้น เอ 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 วี นะฮะไม่เชียร์มันไม่เชียร์มันจะมาสามบาทแล้วอ่ะ เอ วี อ่ะ บี เอ ก็จะกลับขึ้นไปเล่นข้างบนอีกแล้ว เอ โอ ที ก็จะขึ้นไปเล่นหกสิบห้า หกสิบเจ็ดบาทอีกแล้วอยาก ผมอยากทิ้งผมอยากให้วันนี้เป็นวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนนะฮะจะได้ลืมไปเลยเรื่องทงเรื่องทำมันได้ไม่มีปัจจัยอะไรแล้วแนวโน้มดีฮะ ท่องเที่ยวยังไงไงแนวโน้มดีมีโครงการอะไรนะคนละครึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอ้โหแต่แต่จริงๆฮะ บินไปกราบพระครูบาน้อยเมื่อ กฐินครั้งรอบนี้เนี่ยสงสารทางเชียงใหม่เลยนะฮะดินเต็มไปหมดฮะดินเต็มไปหมดยุคโอ้โหเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นมีโครงการไปเที่ยวครึ่งหนึ่งแล้วไปช่วยเขาได้ผมก็ว่าน่าสนน่าน่าโอเคฮะเพราะว่า ไปถามร้านที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยบอกเฮ้ยไอ้น้ำท่วมถึงไหนถึงที่โต๊ะทานข้าวอะฮะโอ้โหเยอะมากนะฮะเชียงใหม่นี่เยอะมากเพราะฉะนั้น เที่ยวฮะ เที่ยวทั่วไทยเที่ยวเชียงใหม่นะเด้อเออใช่ไหมฮะก็พูดอย่างนี้ป่ะเนี่ยโอเคครับครับ ยาวโอเคโอเคผิดผิดผิด ครับ อิตามัตนะฮะอิตามัต อิตามัตเป็นต้นเหตุ อิตามัตเป็นต้นเหตุอิตามัตเนี่ยโอ้โหเอาเต็มที่เลยแล้วก็ไปคุยนะเพราะนั้นบิตคอยมันก็ขึ้นไปตอนนี้เนี่ยเห็นเมื่อวันก่อนออกรายการกับชอเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยฮะเป็นตัวทดสอบ นะฮะ มันเหมือนกับทองฮะมันเหมือนกับทองยิ่งกลัวยิ่งขึ้น อ่ามันเหมือนกับทองยิ่งกลัวยิ่งขึ้นแต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างนี้ฮะ อ่าผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะ rebound ในระยะสั้นจากข่าวทุกอย่างนะครับพอขึ้นไปแล้วมันจะอะไรนะ sell on fact อ่าพอทำมาเข้าจริงแล้วเนี่ยวันที่สิบเนี่ยพอทำมาเข้าจริงแล้วเนี่ยเนื่องจากมันมาที่ high แล้ว เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิค day week month เนี่ยนะฮะมันไปถึงระดับ sto sto ที่ระดับ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วมันค่อนข้างสูงแล้วเพราะนั้นถ้าอยากเล่นกับเขาต้องแบ่งฮะ หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่มีถ้าใจไม่ถึงใจไม่กล้าไม่ต้องเข้าถ้าเข้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องคิดอย่างเดียวนะเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวพอมันขึ้นไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องขายแล้วนะเนี่ยหรือไม่งั้นวันที่สิบ นะวันที่สิบเดือนพฤศจิกาเนี่ยต้องกำหนดทิศทางให้ชัดเจนนะต้องดูว่าเอ๊ะประกาศยังไงแล้วต้องคอยนั่งดูตลอดเวลา จะได้นอนไหมฮะเนี่ยเนี่ยผมกลัวว่าใครซื้อบิตคอยน์ตอนนี้จะไม่ได้นอนนะฮะ เครียดฮะเพราะมันมันแกว่งเมื่อวานนี้เนี่ยมันลงมาเสร็จเรียบร้อยมันก็กลับขึ้นใหม่ๆนะโอ้มันเร็วมากฮะนะตามข่าวเพราะนั้น เรียนตามตรงเลย ท่านที่ยังไม่ได้เคยเล่นเลยอย่าเพิ่งเข้านะรอให้นิ่งไปก่อนนะรอหลังจากวันที่สิบไปเรียบร้อยแล้วคนที่เล่นอยู่แล้ว แบ่งขายฮะนะเพราะตอนนี้มันเหมือนกับมันเหมือนกับหุ้นบ้านเราฮะหุ้นหุ้นกราฟฮะมันไฮแล้วอ่ะมันจะไปไหนต่อไปได้อะไรล่ะมันก็ไฮก่อนมันต้องพักนะฮะนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบิตคอยน์ครับ ครับโอเคครับขอบพระคุณครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ